สวัสดีนะทุกคน อันนี้ก็คือวันที่สองที่เกาหลีแล้วนะ แล้วพอตอนที่คุณเขาตื่น ก็มีมาไลฟ์ด้วย ไลฟ์ตัวนี้ลงไว้แล้วนะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะทุกคน คุณเขาก็ไปชิลๆกับเพื่อนๆ หลั่นล้าตอนกลางคืน เดี๋ยวไปดูกันนะว่าคุณเขาสนุกแค่ไหน
ป้า
ไม่น่านะ คุณนิก
New boy.
Hi. Enjoy, madam.
Just a little bit.
นิดหน่อย คำ
Tip tip tip
คำสมิดา
tip please tip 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 money money
Okay, later.
tip tip.
แล้วช่วงนั้นนะทุกคน น้องบีมก็ไลฟ์ด้วย คุณเขาก็เข้าไปจอยนะทุกคนแป๊บหนึ่ง
อันยอง
อ่าคุณนิกกี้บิดหลบ
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
อ่ะทำอะไรกันจ๊ะ
ทำอะไรกันจ้ากำลังจะไปเอ่อ พักผ่อนจ้า เลิกเลิกแล้วจ้า
พักผ่อนกับใครจ๊ะ
เดี๋ยววันวันหลังบิมบิมชวนคุณฟ้าด้วยสิ
เอ้าก็ฟ้าก็ฟ้าไม่เข้าเลยฟ้าไม่เคยเข้าเลย
เออชวนฟ้าด้วยสิ
ได้มา พี เค กันวันหลัง
เออนี่
พีเคคือ
พี เค ก็ดีเจ
อ่า
โอ้รถรถมาแล้ว โอเคบิมบายบายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ทุกคนเขาเขาเขาถ่ายไม่ครบ เห็นไหมทำไมเขาต้องเอียงกล้อง
คือตอนนี้นะทุกคน น้องกำลัง พี เค อยู่ คุณเขาก็เข้ามาช่วยนะ แต่ว่าน้องก็โดนปาดด้วยอยู่นี้ คือแพ้ไป แล้วเดี๋ยวดูนะว่าคุณเขาจะแก้ตัวว่าอะไร
บิ่มบิ่มโดนปาดจนชินใช่ทุกคน โทษลุงใช่ลุงอ่ะคือสาเหตุที่ทุกอย่างแพ้ทุกคน แมนยูแพ้ก็เพราะลุง อืมลุงโมกับฟ้าอยู่ พูดไม่ครบนะ ไม่มีใครบ้างอ่ะ ชวนลุงหน่อย หนีเลยหนีเลย เขากลัวเราเชิญเพราะว่าอะไรรู้ปะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมี คนอื่นเข้ามาด้วย ไม่ ถ้าเขาอยู่กับแค่ฟ้าพี่เขาเขาถ่ายมาอยู่แล้ว เขาถ่ายเขาถ่ายปกติเลย
ส่วนอันนี้นะทุกคนคือคุณเขาลง TikTok เดี๋ยวไปดูกันนะทุกคนว่ายังไงบ้าง
วันนี้นะครับผมจะมาลองใจน้องๆในบริษัทด้วยการยืมตังค์น้องๆมาดูกันนะครับน้องๆในบริษัทเนี่ยจะให้ผมยืมเงินไหมคนแรกก่อนเลยแล้วกันไอ้ฟาร์มไอ้ฟาร์มเนี่ยไม่ต้องให้ผมเลยเพราะผมเคยเลี้ยงมันเยอะ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฟาร์มน้องชายกูคุยอะไรมึงอย่างมึงอย่าบอกใครได้ปะวะ
ได้ครับ
กูยืมตังค์มึงพันนึงได้ปะ
พันหนึ่งได้ครับ
แล้วมึงไม่ไปบอกคนในบริษัทแล้วว่ากูยืมตังค์อ่ะ
ถ้าพี่ไม่ให้บอกผมก็ไม่บอก
กูไม่เคยยืมตังค์ใครเลยแต่กูลำบากจริงๆว่ะ
ผมให้สองพันเลย
เอาดีๆไอ้ฟาร์ม
ได้
เออเอออย่าบอกใครนะ
ครับ
ลองดิเฮียวัดใจเฮียปากดีนะมึงสองพันลองดิเฮ้ยสองพันว่ะไอ้ฟาร์มใจว่ะไอ้สัตว์โอ้คนแรกใจมากนะลองไอ้หินดิว่ามันให้กูกี่บาท
ฮัลโหลครับพี่
หินหิน
ครับ
กูขอยืมเงินมึงก่อนดิ
ครับ
ได้ปะ
ได้พี่
ยืมมึงสักพันได้ปะ
ได้พี่
จริงไหมเนี่ย
จริง
สามพันได้ปะ
ได้พี่
ห้าพันอะ
ได้ครับ
เฮ้ยมึงมีเหรอ
อ่ะ
เอาเลขกลมๆเลยหมื่นนึงได้ปะเดี๋ยวคืน
อ่ะหมื่นหนึ่งได้พี่
เอาดีหิน
แต่ถ้าเกินหมื่นหนึ่งไม่มีละ
เอาหมื่นก่อนก็ได้ไอ้เหี้ยโอนมันมาเลยได้ปะ
ได้พี่
โอเคฝากโอนหน่อยนะรีบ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 โอเคไอ้ที่มันให้กูหมดเลยเหรอเพราะอะไรวะกูกูดูคลิปเขาไม่เห็นให้กันเลยลำบากกูต้องโอนคืนมาอีกเนี่ยไอ้เหี้ยไอ้ที่โอนแล้วหมื่นนึง เหี้ยโหน้องฟาร์มนะครับขอไปพันหนึ่งให้มาสองพันนะครับไอ้หินน้องรักพันหนึ่งโอนมาหมื่นหนึ่งโอ้โห ซื้อใจว่ะอยากรู้ใช่ไหมครับ เอฟ ซี ครับที่ผมแกล้งยืมเงินน้องๆนะครับผมเนี่ยจะเอาเงินไปทำอะไรนี่เลยครับ Binance ที เอช by Gulf Binance เขามีแคมเปญสุดคุ้มห้ามพลาดกับ First Trade เก้าเก้าเก้า แค่เปิดบัญชีโทเค็นดิจิตอลและยืนยันตัวตนให้สำเร็จแล้วก็กดลิงก์เข้าร่วมนะครับที่สำคัญเลยเทรดครั้งแรกเนี่ยขั้นต่ำเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ได้รับเหรียญ บี เอ็น บี ไปเลยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจำกัดแค่ ห้าพัน คนแรกที่ทำตามเงื่อนไขเท่านั้นนะครับตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะจ๊ะคำเตือนนะครับคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิตอลมีความเสี่ยงสูงท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวนโปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอม